เปิดแอป Play Store พิมพ์คำว่า พี ดี เอฟ และกดค้นหา ท่านจะพบแอปชื่อโปรแกรมอ่าน พี ดี เอฟ กดปุ่มติดตั้งและรอโปรแกรมติดตั้งจนเสร็จ กดปุ่มเปิดเพื่อเปิดโปรแกรม กดปุ่มเริ่ม กดปุ่มอนุญาต กดปุ่มอนุญาต กดเครื่องหมายกากบาทเพื่อปิดโฆษณา